เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.
ศบคสกัดโอไมครอนห้าม 8 ประเทศมาไทย จับตายุโรปขณะห่วงคลัสเตอร์ร้านอาหารขอเข้มปีใหม่ยังงดผับ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบคกล่าวว่าที่ประชุม EOC มีการประชุมวาระฉุกเฉินเร่งด่วนเรื่องการปรับมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 สำหรับผู้เดินทางเข้าราชอาณาจักรเป็นการปรับมาตรการให้สอดคล้องทั่วโลกทั้งอังกฤษสหภาพยุโรปสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียญี่ปุ่นอิหร่านบราซิลและสิงคโปร์เนื่องจากองค์การอนามัยโลกมีความเป็นห่วงสายพันธุ์กลายพันธุ์โอไมครอนซึ่งมาตรการของสาธารณสุขไทยนะคะในการคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศต้องตรวจ RT-PCR ก่อนเข้าไทย 72 ชั่วโมง และเมื่อมาถึงจะต้องตรวจซ้ำตั้งแต่วินาทีที่ถึงไทย และมีการตรวจ Antigen Test Kit ซ้ำ เน้นย้ำว่าการที่ยังคงมาตรการไว้ถือเป็นการคัดกรองตรวจจับเชื้ออย่างมีประสิทธิภาพ โดยกลุ่มประเทศที่มีการรายงานเชื้อชัดเจนแล้ว เช่นที่บอตสวานา เอสวาตินี เลโซโท มาลาวี โมซัมบิก นามิเบีย แอฟริกาใต้ และซิมบับเว หากประชาชน 8 ประเทศนี้มีถิ่นพำนักในประเทศวันนี้เกิน 21 วัน เงื่อนไขคือไม่ให้เข้ามาแบบไม่กักตัว จะต้องเข้ามาแบบแซนด์บ็อกซ์ หรือต้องกักตัวเท่านั้น และหลัง 27 พฤศจิกายนเป็นต้นมามีการประกาศชัดเจนไม่อนุญาตให้ประชาชน 8 ประเทศเหล่านี้เข้าราชอาณาจักรไทย ยกเว้นเฉพาะคนไทยค่ะ กลุ่มที่ 2 คือประชาชนที่เดินทางมาจากแอฟริกานอกเหนือจาก 8 ประเทศข้างต้น คือเข้าไทยได้โดยวิธีแซนด์บ็อกซ์และการกักตัวเท่านั้นโดยในที่ประชุมศบคเมื่อวันศุกร์มีความเป็นห่วงเรื่องร้านอาหารทั้งในห้างและนอกห้าง สืบต่อเนื่องไปถึงเรื่องการเปิดสถานบันเทิง ซึ่งศบคได้รับรายงานอย่างต่อเนื่องถึงกรณีที่มีร้านอาหารมีการแอบจำหน่ายแอลกอฮอล์และแอบเปิดให้บริการคล้ายผับบาร์จึงขอเน้นย้ำตามพรกฉุกเฉินในที่ประชุมมีข้อสรุปพิจารณาวางแผนจะเปิดสถานบันเทิงในวันที่ 16 มกราคมนี้ ระหว่างนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะเปิดได้เน้นย้ำว่าเปิดเมื่อพร้อม เมื่อสถานบริการสามารถผ่านการประเมินตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการเตรียมการประเมินสำรวจ และเมื่อมีการเปิดจะต้องเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ต่อกันที่ประเด็นการเมืองค่ะนายแพทย์ชลน่านย้ำเปิดกว้างรับบิ๊กเนมกลับเพื่อไทย โยนไปถามเจ้าตัวเองจะมาจริงหรือไม่ ย้ำถ้ามาก็ยินดีแต่ต้องอยู่ภายใต้กติกาค่ะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีกระแสข่าวว่ากลุ่มสามมิตรรวมถึงบิ๊กเนมจะย้ายกลับมาพรรคเพื่อไทยว่า ตามนโยบายของพรรคเปิดกว้างทุกฝ่ายหากมีอุดมการณ์เดียวกันกับพรรคแต่ต้องเข้ามาอยู่ภายใต้กฎกติกาที่เราวางไว้ส่วนจะมีบิ๊กเนมกลับมาหรือไม่นั้นตอนนี้ยังไม่ได้รับการพูดคุยโดยตรงแต่สุดท้ายใครจะเข้ามาก็ต้องผ่านกระบวนการคัดสรรตามขั้นตอนค่ะส่วนความเป็นไปได้ว่าจะมีบิ๊กเนมกลับมานั้นขอให้ไปถามตัวผู้นั้นเองว่าจะกลับมาหรือไม่แต่ถ้ามาก็ยินดีพร้อมย้ำว่าต้องอยู่ภายใต้กติกาของพรรคและต้องมาร่วมกันทำงานต่อต้านเผด็จการทั้งนี้นายแพทย์ชลน่านยังกล่าวยืนยันว่าพรรคจะส่งผู้สมัครสสครบ 400 เขตส่วนจะปักธงพื้นที่ไหนเป็นพิเศษนั้นย้ำว่าจะเดินตามยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์เพื่อต้องการชนะแบบถล่มทลายทุกภาคทุกจังหวัดและจะให้ความสำคัญกับทุกพื้นที่รวมถึงพื้นที่ที่ไม่เข้มแข็งก็ให้ความสำคัญค่ะทั้งภาคกลางภาคใต้ 22 จังหวัดซึ่งขณะนี้มีกระแสดีขึ้นทั้งนี้นายแพทย์ชลน่านนะคะกล่าวว่าไม่กังวลว่าภาคอีสานที่หลายพรรคช่วงชิงพื้นที่เพราะเรื่องการทำงานในพื้นที่เชื่อว่าจะได้รับการตอบรับจากประชาชนพื้นที่ภาคอีสานแต่ที่กังวลคือการเลือกตั้งที่ไม่ปกติเพราะขณะนี้มีการนำแผนงานนโยบายต่างๆไปขายให้กับประชาชนอย่างเช่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดน่านและนำโครงการรัฐไปขายให้กับประชาชนอำนาจเงินที่หลายพรรคไม่สนใจเรื่องนโยบายและการหาเสียงแล้วและอำนาจการจัดการที่จะทำให้สถานการณ์พลิกได้ตลอดเวลาค่ะขณะที่นายชัยเกษมนิติสิริประธานกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางทางการเมืองของพรรคกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองเพื่อหาวิธีชนะการเลือกตั้งและได้เสียงมากที่สุดเพื่อจัดตั้งรัฐบาลคืนอำนาจให้กับประชาชนค่ะ ปิดท้ายกันที่ล่าสุดนะคะพระมหาสมปองยืนยันพระมหาไพรวัลย์สึกแน่ 4-5 ธันวาคมนี้ปมตั้งเจ้าอาวาสยืนยันตัดสินใจเองปัดโดนกดดันค่ะ พระมหาสมปองตลปุตโตเปิดแถลงข่าวถึงกระแสข่าวที่พระมหาไพรวัลย์วรวัณโณจะลาสิกขาโดยระบุคาดว่าเจ้าตัวคงยังไม่สึกเร็วๆนี้เหตุผลหลักๆมาจากเรื่องแต่งตั้งเจ้าอาวาสโดยพระมหาสมปองไม่สนใจเรื่องใครจะขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแต่พระมหาไพรวัลย์เคยพูดถึงเรื่องความยุติธรรมและทราบว่าเจ้าตัวคุยกับเจ้าคุณอุทัยบ่อยที่ลาสิกขาก็เพื่อเจ้าคุณอุทัยเป็นการตัดสินใจเองล้วนๆไม่ใช่เรื่องแรงกดดันไม่ได้เครียดอะไรค่ะอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ก็ถูกสั่งห้ามไลฟ์ Facebook แต่เหมือนโดนหลอกให้นิ่งไม่ให้พูดสั่งให้งดไลฟ์คู่กันทุกวันศุกร์ทำได้2สัปดาห์ก็ไม่ไหวพระมหาไพรวัลย์บอกห้ามอะไรก็ห้ามได้แต่ขออย่าห้ามไลฟ์ พระมหาสมปองกล่าวอีกว่าจากนี้เราจะออกงานคู่กันครั้งสุดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วคาดว่าวันที่ 4-5 ธันวาคมนี้พระมหาไพรวัลย์ก็จะสึกก่อนจะให้สัมภาษณ์ทีเดียวก็มีทั้งพระที่เสียดายและที่บอกว่าออกไปได้ก็ดีมองว่าหากพระมหาไพรวัลย์ออกไปก็พูดได้แรงกว่าเดิมตรงกว่าเดิมอาจจะพูดได้เหมือนอาจารย์จตุรงค์จงอาสานักวิชาการด้านพุทธศาสนาเชื่อว่าน่าจะโดนใจแต่ยืนยันว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองค่ะทั้งนี้พระมหาสมปองได้วิดีโอคอลพูดคุยกับพระมหาไพรวัลย์โดยพระมหาไพรวัลย์บอกกับพระมหาสมปองให้บอกกับนักข่าวว่าไม่ต้องรอเพราะไม่ได้อยู่วัดและให้พระมหาสมปองบอกได้ทุกเรื่องค่ะ จบการเสนอข่าว 14:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.